เอ้าพระบาทก็คือเปิดลูกเดียว พระยาวาด พระยาวาด ก็เปิดลูกเดียว โอ้ยตุกว่า ครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คู่นี้เป็น ต่อสองหนึ่งนะครับเพชรปีนังนะครับเสื้อขาวฝั่งโน้นนะครับต่อสองหนึ่ง ป๋าเตี้ยพระรามสามกับป๋าวาดเอกมัยนะครับรวมตัวเฉพาะกิจนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟไป เปิดป๋าวาดยกขึ้นไปป๋าเตี้ย โอ้โหเนี่ยป๋าเตี้ยว่าเล่นง่ายๆไปก่อนนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปไหนครับป๋าวาดเสิร์ฟไปครับ เพชรปีนังยังอยู่ครับยกขึ้นมานะซันแบ็กโอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเตะไปโดนตัวป๋าเตี้ยนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับเพชรปีนังเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาครับเปิดหัวครับป๋าเตี้ยลากทำเองครับ โอ้ไม่ข้ามแล้วเนี่ยครับ นะครับ เพชรปีนังขึ้นนำ เป็นหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับ พรุ่งนี้เดินสายที่
ไอ้แบงค์ไม่มีหัวชิดไม่มีหลังเท้า
พรุ่งนี้น่าจะไปอ่อนนุชสามสิบสี่นะครับสำหรับทีมงาน แอดมินนะครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหไม่ข้ามครับโอ้ทำเสียไปเองนะครับ พลาดโอกาสขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์นะครับ โอ้น่าเสียดายครับลูกนี้ครับสำหรับเพชรปีนังนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะกร้อเอกมัยด้วยนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับเสิร์ฟไปครับโอ้โหหลงลูกเสิร์ฟครับเนี่ยครับ โอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับป๋าวาดนะครับกับป๋าเตี้ยนะครับรวมตัวเฉพาะกิจนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟไปเสิร์ฟตัดยอดครับ ยังอยู่ครับเพชรยกขึ้นไปยกห่างครับ ติดเกี่ยวอือหือเรียกว่าจะติดเกี่ยวป๋าเตี้ยครับตรงนี้ครับ บวงแซมสวนสยามบ่เสือเมืองอยู่หันเนาะ สวัสดีน้องรักด้วยนะครับทีมงานไปหลายว่าไอ้ตุ้ยทีมงานมาสามคนนะครับสำหรับ ทีมงานเอกมัยนะครับมาสามคนครับป๋าว่าแล้วก็โจอ้วนแล้วก็พี่นะครับ เปิด ยกขึ้นไปป๋าว่าทำไงครับตีหัวนู่นนะครับ ออกประมาณห้าเมตรครับตีหัวลูกนี้ครับ โอ้โหครับ เนื้อที่เป็นพันไร่ครับตีออกไปห้าเมตรครับสำหรับป๋าว่าเอกมัยนะครับ ใส่เสื้อเฮียเดคาแคร์สาธุสามสิบสี่นะครับ สองต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟมาครับป๋าเตี้ยเปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้โห เนี่ยครับ
คนเดียวยืนเสิร์ฟมั่นคือไงเนาะ
ไอโยไอโย เสมอเสืออีกร้อยหนึ่ง เสมอเสืออีกแน่ร้อยหนึ่ง
จับกระปังปากข้างหลัง
เอาเอาอยู่ จับจับไปนะจับนะไอโยโยจับไปนะ ข้ามได้ทุกคนน้อง ข้ามได้หมดทุกคนนะครับคู่นี้ครับเสือแปะข้ามฟรีนะครับ ข้ามได้หมดทุกคนนะครับ สองต่อสองครับ เสือไปครับโอ้โห ตรงนี้ตะกร้อออกครับชัดเจนครับกรรมการขานออกนะครับ สองต่อสองครับ เสิร์ฟมาครับป๋าเตี้ยเปิดป๋าวาดยกขึ้นไปหยอดครับ ติดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมาครับ โอ้ติดเกี่ยวครับโอ้โห ฝากเสมอหน่อยห้าร้อย ราคาไม่มีเลยนะครับอยู่ฝั่งสองกันหมดเลยนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับป๋าวาดยังอยู่ครับยกขึ้นมาป๋าเตี้ยต้องเตะแล้วครับอู้ติดเกี่ยวครับยกขึ้นมาครับ มาโอ้โห นี่ครับมา ขึ้นนำเป็นสองแต้มแล้วนะครับสี่ต่อสองแล้วครับ มามามาน้องกลับมากรุงเทพเป็นไงอยู่บ้านสบายดีวะน้อง สำหรับ สี่ต่อสองครับเสิร์ฟตัดยอดครับป๋าวัดยังอยู่ครับโยกขึ้นไปป๋าเตี้ย โอ้โหครับเนี่ยครับ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาได้เวลาออกออกซึกแล้วสนามบักใหญ่เลย ยืนตรงกลางเสิร์ฟ
โจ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 ลองหาซีนะมีบ่ ลองหาซีนะมีบ่
ไหนอ่ะ
สองต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับ โอ้ยังอยู่ครับโยกขึ้นมาโอ้โหตีหัวติดเกี่ยวป๋าเตี้ยครับโยกขึ้นไป โอ้โหครับ สามต่อสี่ครับ เสิร์ฟไปไหนครับป๋าวัดเสิร์ฟไป โอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ชัดเจนครับ ตะกร้อลงนะครับลูกนี้ชัดเจนครับตะกร้อลงครับลูกนี้ครับ สี่ต่อสี่ครับเสิร์ฟไปครับเพชรปีนังเปิด ยกขึ้นมา โอ้โหมาแล้วครับอาวุธหนักครับ สี่ต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับป๋าเตี้ยเปิดหัวครับป๋าวาดยกขึ้นไปตีหัวติดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา โอ้โหครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเพชรปีนังครับ โอเคห้องหากินแถวบ้านก่อนหมานบ่หาหมานบ่ แถวบ้านหากินหมานบ่ ห้าต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาครับป๋าเตี้ยเปิด ยกขึ้นไปโอ้ยกลงนี้ครับ แต้มเท่าไหร่แล้วห้าต่อสี่นะครับ สี่ต่อห้านะครับ
โจ้นี่เก็บแอวแล้วบ่ได้เตะหรอก
สี่ต่อห้าครับ เสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟมาครับเพชรยังอยู่ครับ ยกขึ้นมาต้องเตะเหมือนกันเอ้าไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับ ป๋าวาดกับป๋าเตี้ยนะครับ
เข้าใจตัวนี้ตรงไหน
ห้าต่อห้าครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหไปแล้วครับเนี่ยครับลูกเสิร์ฟมาแล้วครับป๋าวาดครับ ออกลูกเสิร์ฟแล้วครับป๋าวาดครับ ป๋าวาดดึงราคาไม่แน่ใจว่าดึงราคาหรือยังไงครับแกก็ได้แค่นี้แหละครับป๋าวาดครับ หกต่อห้าครับเสือไป เพชรเปิดยกขึ้นมา อัดติด โอ้ตะก็ติดเกี่ยวป๋าเตี้ยกระเฉาะข้ามไปครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ โอ้โห ทิ้งห่างเป็นสองแต้มแล้วนะครับสำหรับ ผู้เฒ่านะครับ เจ็ดต่อห้าครับ เสิร์ฟตัดยอดครับง่ายไปครับลูกนี้ครับยกขึ้นมา โอ้โห
ไม่มีสิทธิ์หยอดวัยรุ่น ก็ผมบอกเลยไม่มีสิทธิ์หยอด ตะกร้อมันต้องปัดซ้ายปัดขวาคุณจะไปหยอดได้ไงตะกร้อเขาวัยรุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่เทพโยนะใช่ไหม <laughs> นะมันโยนข้ามไปเนาะ ห้าต่อเจ็ดครับ เสือไปครับป๋าเตี้ยเปิดหัวครับโอ้โห ถือว่าเปิดไม่ค่อยดีครับตรงนี้ครับ
สวนได้แม่นบอก ห่วยเห็นยังรู้เลยเขาเสือมากกับสวนเลยได้ ก็สวนได้ดิ นั่นน่ะถ้าเขาเสือมาใส่ปัดเดียวกับเสือตัว มึงบอกเลยเนาะ
คู่เอกเตะตอนไหนครับ คู่เอกน่าจะอีกสองคู่นะครับ หกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมาครับป๋าเตี้ยเปิด โอ้กระเฉาะข้ามไปครับเอาป๋าว่าต้องลากทำเองว่าครับเอายกให้ป๋าเตี้ยตี เอาตีเจียวครับป๋าวาด โอ้โหเอาเอาเอายังอยู่ครับเอา เอาป๋าเตี้ยยกขึ้นไปเอาเอายังไงครับตัวข้ามสองเอาโอ้โหยังไงครับยกขึ้นมาครับ โอ้ไม่ข้ามครับโอ้ยังไม่เข้าใจกันนะครับสำหรับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ร้อยกว่าปีนะครับจับคู่กันร้อยกว่าปีแล้วฝั่งนี้ครับ ผู้เฒ่านะครับ อายุรวมกันร้อยกว่าปีครับ
แต่หาลูกบวชกันนี่นะจะบอกเราคนเฒ่า อาจจะเราคนเฒ่าเราแต่หาหกกันนี่เลยนะจะบอก ใช่ไหมล่ะไปไปไปประมาทไม่ได้เลย
มาได้แล้วเขาเหนียวเนาะเขาไหวดิเนาะ ออกลูกเสิร์ฟก็กินนะออกลูกเสิร์ฟดีๆเจ็ดต่อหกครับเสิร์ฟไปครับ อ้าวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ออกลูกเสิร์ฟแล้วเขาแก้ไขมา ใจเย็นนะลากเตะลากเตะเออยกขึ้นไปโอ้ยนอผู้เฒ่าเอ้ยยกขึ้นไปครับ ตีหัวครับ
ได้ก่อน
ก่อนมันจะไปแก่เลย
เป็นมันเป็นแต้มแล้วก่อนจับปุ๊บไปจะลงลงปั๊บมองเองมันก็ว่าดูทาง
ไอ้บ้าน
ได้
ไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านเฮ็ดรูปแบบผู้นายเฮ็ด
เฮ็ดยังเฮ็ดนายเฮ็ดแม่แต่ก่อน
ความเร็วเลย มันช้ามาก คนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
เฮ็ดคือข้างนอก โอ้โอ้โอ้ ครับ โอ้โหนี่ครับป๋าเตี้ยต้องขึ้นเตะแล้วครับเนี่ยครับทีมงานบอกว่าต้องขึ้นเตะใช่ไหมเทพ เทพต้องขึ้นเตะใช่ไหมเทพ ต้องออกเต็มใช่ไหม เทพโยว่าต้องออกเต็มครับถึงจะได้ ได้รับชัยชนะนะครับเทพโย เจ็ดต่อหกครับเสิร์ฟไปครับเพชรยังอยู่ครับโยกขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้โหครับโอ้ครับเปข้ามมาครับโอ้สุดยอดครับลูกนี้ครับ
ไอ้โยป๋าบาทป๋าครับผมชอบผมมักเจ้าเสือฟังฟังน่ะมุมกว้างมากเลย
หกต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาครับป๋าวาดยก ขึ้นไปป๋าเตี้ยเอ้าติด แต่ก็เสียนะครับแต่ก็ทัดตัวครับตรงนี้ครับกรรมการการเสียนะครับ
ฟังนั้นครับมุมมุมกว้างเขาแผ่ทางนี้
เจ็ดต่อหกครับ เสิร์ฟไปครับ เพชรยังอยู่ครับยกขึ้นมาหล้นหรือเปล่าครับ เอ้าหล้นครับเอ้าเอ้ายังอยู่โอ้โห เนี่ยครับ ทิ้งห่างเป็นอีกแต้มหนึ่งนะครับเป็นแปดต่อหกแล้วนะครับ
เดินพอเดินเดินทางครับ
สำหรับทีมงานอาวุโสโอเคนะครับฝั่งนี้ครับ
ถ้าไปปีไปปีนั่งเขาเขามักม่วน ถ้าไปปีนังเขาเขาแม่นนั่น ราคาคุยเยอะ คุยราคามันไปไปมันตะก้อนไม่เกี่ยวมันเดินทางช้า หลอกยิ่งยักหลอก
ไอโยไอโย เจ๊กินได้แล้วสนามอีกก็ไม่กันนั่นนะ เสิร์ฟเสิร์ฟกินได้บักโจวัน ไอโย เสิร์ฟกินได้ได้บักโจวันยังวะ
กินอะไรได้กว่า
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับแหลมฉวังชัดเจน สวัสดีครับ
เรายืนกลางแล้วก็เสิร์ฟปั่นข้างได้ ยืนตรงกลางใช่ไหม ยืนตรงกลางปั่นหัวซ้ายเอา
เอาเปิดนะป้าเจ้าเปิดป้าเจ้าเปิด
ไม่จะเสิร์ฟมุมเขาไม่รู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเสิร์ฟมุมยังไงไม่ได้กินเขาหรอก ต้องยืนกลางแล้วปั่น
เสื้อขาวเหงื่อออกยัง น่าจะยังไม่ออกนะครับป๋าเตี้ยเปิดครับ ยกขึ้นไปยกไปไหนครับไม่เข้าใจครับเนี่ยครับ ยังไม่ได้ยกให้ป๋าเตี้ยเตะสักลูกเลยครับเนี่ยครับ
เสิร์ฟ เสิร์ฟตามตามใจเลยเสิร์ฟไปเลย
นอนเบิงอยู่ห้องเมียชัดเจนครับหยอกหยอกสวัสดีทวัชชัยธรรมโมด้วยนะครับ สนามไหนครับ สนามพุทธบูชานะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจตะก้อเอกมัยด้วยนะครับและช่องทาง YouTube นะครับตะก้อเอกมัย Channel นะครับเข้าไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเก้าต่อหกครับเสิร์ฟไปครับ เพชรปีนังยังอยู่ครับต้องขึ้นเตะเลยหรือเปล่าครับโอ้ปาดเขียวครับโอ้โหรุนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับเขียวนะครับ
ลงไปลงไป
วันนี้เราอยู่สนามพุทธบูชานะครับ พรุ่งนี้แอดมินว่าจะเดินทางไปสนามรามอินทรานะครับ ติดตามไลฟ์สดไว้เลยนะครับ หกต่อเก้าครับเสิร์ฟโป่งหลังมาครับป๋าเตี้ยเปิด ป๋าวาดยกขึ้นไปโอ้โหติดเกี่ยวแล้วครับ ยกขึ้นมาครับ โอ้โหครับ ไอโยโย
ตั้มเอาเองก็ได้ฮอดใจแล้วที่นั่นแหละ
ลงไปไอ้ลงไปลงไปครับลงไปลงไป
ฝากป๋าว่าจักสามร้อยแน่ ราคาไม่มีนะครับ
เออเลี้ยวขวา
เจ็ดต่อเก้าครับเปิด
เลี้ยวขวามันอยู่อยู่บ้านทางซ้ายมือบอกหมู่บ้านทางกลางอยู่นั่นบ่
ยกขึ้นไป โอ้ติดเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมาครับ
เลี้ยวขวาของเซเว่นมีหมู่บ้านทางซ้ายมือ
โอ้ โหครับเนี่ยครับ
ก่อน ได้แต่ก่อนเชื่อผมนี่นะมันไม่ได้แต่ก่อน เตะโหลดไอ้แต่ก่อนนั่น
เออ ขี่ตรงมาโลดตรงมามันขามขามบัวนาดอยู่มันอยู่คือว่า
มันมันไม่มันมันไม่ไกลแกคิดว่าเขาเขาคนเดียวแกจะเคลียร์อยู่
เออขามข้อไปแล้วก็มีสามแยกเลี้ยวซ้ายที่ออกว่าพุทธบูชา
แปดต่อเก้าครับ
สังเกต มาตามทางโค้งมันเลยที่นี่อยู่ ฟังเลยร้านค้าที่เขาเปิดขายของอยู่อ่ะ
ตัดมาครับเปิด ขึ้นไป
เพื่อนคือมองมอง
โอ้โหครับแต่ก็เสียครับลูกนี้ครับ
เลี้ยวขวาเซเว่นมาก่อนไหนเลี้ยวขวาเซเว่นขามมาขามข้อมามันจะมีหมองเลี้ยวซ้ายสามแยกอยู่นึงน่ะ เออ มันจะเป็นมันจะเป็นตึกแถวอยู่แถวนั้นน่ะใครเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายที่บอกพุทธบูชาศาลเก่าน่ะตรงมาตามทางเลยมันขี่มาตามทางประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรน่ะ โค้งตามโค้งมันน่ะตรงนี้ร้านค้าอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เก้าต่อเจ็ดครับเสือไป
เขาเปิดเขาเปิดขายของอยู่ล่ะฝั่งขวามือที่เรื่องของอยู่
ยกขึ้นมา อือหือ เก้าต่อเจ็ดหรือเก้าต่อแปดจ้ะ เก้าต่อแปดบ่ อ๋อเก้าต่อแปดนะครับแปดต่อเก้านะครับ
ฮะพระท่านออกพุทธบูชาพระท่านออกพุทธบูชาศาลเก่ามันอยู่เขาถนนพุทธบูชาศาลเก่า
แปดต่อเก้าครับ
ออกแยกสามน่ะแยกสาม
เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟโป่งหลังมาครับป๋าเตี้ยเปิด
ซอยสามเก้าแยกสาม
ป๋าวัดยกขึ้นไป นี่ครับป๋าเตี้ยต้องเตะแล้วครับเนี่ยครับ
อ่ามันเป็น มันเป็นมองที่ยังซื้อการค้าอยู่นั่นน่ะ อ่าอ่า เลี้ยวซ้ายฝั่งขวามือเป็นร้านค้าวะล่ะเป็นตึกร้านค้าวะล่ะ เออนั่นน่ะแล่นตามทางรถ
เก้าต่อแปดครับ เสือไปครับ
แล้วมันก็มีมีขามโค้งอีกหน่อย
เพชรปีนังยังอยู่อู้กระเชาะไปไหนครับเอายังอยู่ครับ
ขี่ตรงตามทางมาเลย
ป๋าวาดเปิด ยกขึ้นมาห่างนิดนึงครับติดเกี่ยวครับโอ้โหครับเนี่ยครับตะกร้อครับ
เนี่ยขี่ตามทางมามันจะมีโค้งโค้งขวา
สิบต่อแปดครับเสือไปครับโอ้เพชรปีนังยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ เอาติดเกี่ยวครับ
แม่มันมีตามทางโค้งขวาโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย
โอ้ โหเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ คู่นี้เกมสิบสามแต้มนะครับ เกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวครับ
เพราะว่าไอ้
เย็ดพี่จะเอาคนเดียวทั้งสุกเลยนะใช่ไหมเนี่ย
เห็นบ่ร้านค้าเปิดไฟแจ้งบ่น่ะ
แจกผมบ้างสิเออ เอาเสิร์ฟมาครับโอ้โหออกครับตรงนี้ครับเออให้ผมบ้าง
ผมน้ำเน่มาก็ได้ ผมน้ำเน่
สวัสดีป๋าอ้วนด้วยนะครับเป็นผู้แชร์นะครับโอ้โหครับแต่ก็ออกเยอะครับตรงนี้ครับ
สามเก้าแยกสามแยกสามมันมีร้านค้าเปิดอยู่ไฟแจ้งไม่เห็นน่ะ ก็อยู่ฝั่งขวามือเห็นปะเนี่ยก็แยกสามอ่ะ
ไปต่อสิบครับเสิร์ฟตัดยอดครับโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
เทเบิลเลยบอกที่ไหน
สวัสดีจอยกีบหมูด้วยนะครับ จักรพงษ์เมืองขาวนะครับ
เห็นร้านค้า
ผู้เฒ่าแข็งมากแต่อยากชิมนะครับ สิบต่อแปดครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหยังอยู่ครับ
ผมแม่นมองเขาขายของข้างทางเปิดไฟแจ้งมีบ่
ยกขึ้นมาครับ โอ้โหปาดไปไหนครับลูกนี้ครับออกไปเยอะครับโอ้โหครับ
ฮะ
ทิ้งห่างเป็นสามแต้มแล้วนะครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ
แม่นที่
ทักไปหาเทพโยได้เลยนะครับก็เทพโยเป็นสปอนเซอร์ให้ฝั่งนี้นะครับเสียดอยตัดยอดครับเพชรปีนังยังอยู่ครับโยกขึ้นมาครับ
มันโค้งขวาโค้งขวาแล้วมันก็โค้งซ้าย
เอาติดเกี่ยวโอ้โหแต่ก็เสียครับลูกนี้ครับ
โค้งซ้ายมาหน่อยนึงก็มีร้านค้าเปิดไฟแจ้งหุ่งอยู่ขายของอยู่ข้างทาง
ว่าเมื่อกี้จะไปเลยก็ดี เตะข้ามไปเลยเมื่อกี้เนี่ย มันสวมได้ทุกรูปแบบ
เออยอด
ได้หมด
โอ้ยมาถึงแล้วเซเว่นอยู่กลางซอยนี่ออกพอเซเว่น
เอาเสิร์ฟมาครับป๋าวาดยังอยู่ครับโยกขึ้นไปปาเตี้ยเตะข้ามไปติดเกี่ยวครับโยกขึ้นมาครับ
เซเว่นไงมากอยู่
ยอดเนี่ยโอ้โห
เลยเลย
สวัสดีน้องถังอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสู้ๆครับพี่ จัดไปครับน้องครับ
บ่แม่นเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เขามาซอยสามสิบฮอดเซเว่นอยู่สามแยกใหญ่ๆนั่นบ่ลอดสะพานมาแล้วมีสามแยก เออ เราขี่มา
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟมาครับ
เลี้ยวขวามา ตามหมู่บ้านน่ะมันจะมีซอยเลี้ยวซ้ายมันพุทธบูชาสามสิบเก้าดอก
ป๋าวาดยกขึ้นไปยกสวยครับลูกนี้ครับเอ้าตีดเกี่ยวครับ
มามาตรงนี้มันจะมีร้านค้า
โอ้ ลูกนี้ครับสิบ
แต่มันเซเว่นอยู่หั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับ
คนมันเสียงดังหมด ปักหมุดให้แล้วได้เนี่ย อยู่ฮอดเรือนอยู่
สิบต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟเข้าช่องกลางครับป๋าวาดยังอยู่ครับ ยกขึ้นไป โอ้โห
ราคาเขามีน้อยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดต่อสิบครับ เสิร์ฟไปครับโอ้เพชรปีนังยังอยู่ครับ ยกขึ้นมาครับห่างครับ โอ้โหตะกร้อออกครับลูกนี้ครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะสำหรับทีมงานอาวุโสโอเคนะครับ เนี่ยครับ ลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อสิบครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับเสิร์ฟไปครับเพชรปีนังยังอยู่ครับยกขึ้นมา โอ้โห สิบต่อสิบสองครับ เสิร์ฟมาครับ โอ้โหตรงนี้ออกไปเยอะครับชัดเจนครับ สิบสองต่อสิบครับเสิร์ฟไปครับ เพชรปีนังยังอยู่ครับโยกขึ้นมาโยกไปไหนครับ โอ้โห เป็นตะกร้อเกมนะครับ เป็น ทีมงานอาวุโสโอเคนะครับป๋าเตี้ยกับป๋าว่ารวมตัวเฉพาะกิจนะครับชนะสิบสามต่อ สิบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราจะเปลี่ยนไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เอาเอาให้มัน